ก็แรงบันดาลใจนะครับที่ยังทำให้ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เข้ามาเลยคือผมไม่รู้ว่าทหารคืออะไรผมไม่รู้อะไรเลยแต่ผมรู้ว่ากรมรบพิเศษที่หนึ่งอ่ะแม่งเจ๋งที่สุดสำหรับผมและในในวัยนั้นนะครับที่ก่อนจะเข้ามาเพราะตั้งแต่เหนือจดใต้ผมนั่งรถไปไหนอ่ะก็จะมีคนรู้จักพลร่มปลาหวายทุกที่ตำรวจเรียกก็จะเฮ้ยพลร่มปลาหวายอ๋อโอเคมันเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ ผมได้มีโอกาสไปราชการตรงนั้นอ่ะมามากพอสมควรฉะนั้นผมก็ ผันตัวเองจากกรมรบพิเศษที่หนึ่งก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนสงครามพิเศษนะครับ
อยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากมาเป็นทหารหรืออยากเรียนหลักสูตร ให้เรานึกถึงเป้าหมายไว้ครับว่า ความสำเร็จตรงนั้นมันหอมหวานแค่ไหน วันไหนที่เราท้อนะครับเราก็นึกถึงความสำเร็จไว้ว่าเราไปยืนอยู่จุดนั้นเราจะได้อะไร เราต้องนึกถึงเป้าหมายอยู่เสมอครับ แล้วก็อย่าท้อครับแล้วก็ลงมือทำ